สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเที่ยวบางวันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวเนาะ แต่เรา จะมารีวิวเยลลี่ที่เด็กๆชอบทานกันนะคะ นิยมซื้อกันนิยมทานกันอยู่ตอนนี้เนาะ นี่ มีเยลลี่ไข่ดาว ลูกกระตา แล้วก็เป็ด แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะจริงๆแล้วมีแตงโมด้วยอ่ะ หาแตงโมไม่เจอ นี่เนาะ อารมณ์ของสตรอเบอรี่นะ อันนี้เป็ด เอ้ย กัดหัว ตื้อ นี่ลูกกระตานะคะ ตอนแรกเราก็กลัวนะ เราเห็น เด็กๆชอบซื้อมากินกันเนาะ ลบงองแงมากเลยต้องกินเยลลี่ลูกตา เยลลี่ลูกตา เราก็เลยลอง ซื้อมาลองกินลองรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าทำไมลูกหลานเด็กๆถึงชอบ ลองเริ่มต้นด้วยเยลลี่ลูกตาเลยนะคะ ลองแกะก่อน แกะยาก เขาก็คงซีลมาแบบกันน้ำเข้าอะไรด้วยเนาะ อุ้ยแม่หกกระดก ไปแล้วหนึ่ง แสดงว่า ชีพจรเขายังอยู่นะคะ เขาเด้งไปแล้ว มันกลม มันค่อนข้างกลมเนาะ แล้วที่ซีลมามันแน่นมากเลย อันนี้เราแกะไม่ออกเราขอเปลี่ยน โอ้โหได้ละ อันนี้เป็นลูกกระตานะคะทุกคน นี่ข้างในมันเป็นกลมๆแบบนี้ ยิ้มจิบจิบ หนึบหนึบ โอ้โห แต่ไอ้โลโก้ลูกตามันไม่มีแล้วนะคะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ตอนแรกมันมีนี่ มีลูกตา มีเส้นเลือดด้วย มาดูข้างในก่อนค่ะ ก่อนที่จะเอาเข้าปากไปเนาะ อุ้ยทุกคน หอมสตรอเบอรี่อ่ะ นี่ อารมณ์ว่าน่าจะเป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ ดุนดุน จัดเลยแล้วกัน อร่อย ทุกคน มันอร่อยมาก ถึงว่าทำไมเด็กๆชอบทาน ลองสตรอเบอรี่ แต่มันแกะยากหมดเลยนะ ถ้าเด็กๆซื้อมานี่ใส่เราต้องเป็นคนแกะให้ นี่โอ๊ย ติดมือชิมก่อน ดึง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  นี่ทุกคน เราลองบีดู โอ้โออารมณ์เดียวกันเลยจ้า มีไส้สตรอเบอรี่อยู่ข้างในนะคะ คิดว่าใช่ สดชื่นเลยอ่ะ อันเนี้ยสตรอเบอรี่อ่ะ เป็นรสชาติสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆหวานๆ หอมๆ ใช้ได้เลย ชิมอะไรดี ไข่ดาว แต่เราเมื่อกี้เราตัดไว้อยู่ นี่นะทุกคน ไข่ดาว ไข่ดาวก็แกะยาก อาหารพาสเจอไรส์ ทุกคนไข่ดาวมันจะดูแข็งๆอ่ะ มันมีความแข็งๆ เรามีกะจะเคี้ยวได้เหรอเนี่ย เนี่ยค่ะ กินเลยละกัน เหนียว มันเป็นเยลลี่ที่แข็งไปนะคะ ถ้าให้เด็กเล็กๆทานนะระวังติดคออันนี้นะ ส่วนอันนี้ ลูกกระตาผี เรามาลองชิมกันว่าลูกกระตาปีศาจ มันจะมีรสชาติเป็นอย่างไร ให้อารมณ์ที่ นุ่มขึ้นมากว่าไข่ดาวหน่อยนึง แล้วก็เป็นรส โคลา นี้เราจะมาชิมส้ม ทั้งหมดที่ทานมานี่ สตรอเบอรี่กับลูกกระตา อร่อยสุด สตรอเบอรี่สดชื่นมากนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวๆก็ลูกกระตา จะ drop ลงมาหน่อย ทุกคน เขาก็พิถีพิถันทำเนาะ มันเป็นแบบ เหมือนส้มจริงเลย ย่อส่วนมา สงสัยต้องเอาเข้าไมโครเวฟก่อนมาทานมั้งค่ะ มันแข็งมากนะทุกคน เคี้ยวไม่เข้า แล้วก็ ไม่มีรสชาติอะไรเลยอะ <laughs> งงเลย จากที่ดูน่าทานมากเลยอ่ะ ดูดิ ไม่มีรสชาติเลยอ่ะ ให้10 คะแนนไปเลยสำหรับเยลลี่ลูกตา แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ เมื่อกี้หมดไปแล้ว สงสัย ซื้อจากซื้อให้หลานกลายเป็นว่าต้องซื้อให้ตัวเองแล้วล่ะ เพราะว่ามันอร่อย แล้วกลับมาพบกับเที่ยวบางวันได้ใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ